โย สี่หมื่นเก้ามาแล้วจ้า confirm ไหม
Confirm
โอ้โห
สุดยอด
ซื้อหนึ่งไร่ลดไปที
หนึ่งแสนบาท
โอ้โหแถมผ่อนฟรีดอกก็มี
มี
ผ่อนยาวได้ไหมผ่อนยาว
ให้มาคุยกันให้มาคุยกัน
อ่าฮะ จะเดือนละ หนึ่งพัน จะเดือนละ สองพัน จะเดือนละ สามพัน ก็ได้ซื้อหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปมีส่วนลดมาขอของแถมหน้าแปลงได้เลยใช่ไหมครับ
ขออะไรเลยนะมีส่วนลดให้หนึ่งร้อยตารางวานะฮะซื้อหนึ่งร้อยตารางวาขึ้นไปมีส่วนลด
จัดไปครับจ่าแปลงนี้ขออีกทีหนึ่งเปิดมาหลายโครงการและจำไม่ได้แล้วนะ
We going on vacation, so where you wanna go?
Me? Obsessed with you? Yes.
I wanna be forever young.
Cause I'm all about him, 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 and he's all about me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.
My stupid heart, no, no. I tried to let you go so many times before, and wound up at your door. My stupid. Can't believe that I haven't figured.
จะจำจำตัวเลขโครงการไม่ได้ผมไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
ครับ ครับ
อ่าอยู่ที่ไหนขออีกรอบหนึ่งเผื่อคนเข้ามาดูครั้งแรก
อยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับ
เออย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งนะยกแปลงไปเลยสี่หมื่นเก้า
อ่ะ สี่หมื่นเก้า
อันนี้คือราคาดาวหรือราคายกแปลงหรือยังไง
ราคายกแปลง
ราคายกแปลงนะครับ
ครับ
เป็นโฉนดคุดแดงด้วยครับผมพร้อมโอนก็มีใช่ไหมจ๊ะ
ครับ มีครับมีครับ
ถ้าอยากซื้อวันนี้นะสมมติวันจันทร์ซื้อวันนี้ปุ๊บโอนวันอังคารได้ไหม
ได้
อ้าวอย่างนี้ไม่เอาไม่ได้แล้ว
อ่ะ
ไอ้ไอ้พาไปหาพี่จ่าชาญเลยเดียวโอ้ย แม่สุดยอดจริงๆเว้ยรถคันนี้ เอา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 ถึงแล้วถึงแล้วเอาพอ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 
โอเค
โอ้โห ลงเลยลงดิโอ้โหทำไมไม่ลงล่ะ
<laughs> กระโดดเลยครับผม เอ้าลืม
นี่แหละรถรับส่งเนี่ย
นี่แหละครับรถส่งจ่ายค่าโดยสารด้วยครับผม
อ่าไหนบอกรถฟรีไง
อ๋อล้อเล่นครับผม
อ่าแล้วไปทำอะไรมาเนี่ย
อ๋อพอดีไปวางท่อประปาครับเดินน้ำ
มีท่อประปาแล้ว
มีแล้วครับ
ไฟฟ้านี่รอ
ไฟฟ้ากำลังดำเนินการมาครับผมโอเคครับ
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่จ่าฐานให้ช่วยกันรีวิวก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคครับ โอเคครับผม
อ่ะไป คิดว่าไม่ทันซะแล้ว ไปเอาเริ่มรีวิวกัน
เฮ้ยรีวิวเสร็จแล้ว
อ้าว แล้วกูมาทำไมวะเนี่ย โอ้นั่งจะตูดด้านเลยนั่งรถเมื่อกี้นะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าโครงการนี้จ่าชาญการัน
ตี